Buymed มียาเยอะมากๆ แทบครบทุกอย่างที่เราต้องการ ด้วยความที่เปิดร้านใหม่เราก็อยากได้ต้นทุนยาที่ราคาถูกลง คุ้มค่าวางใจได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ โชติกาธนาใสเจ้าของร้านหยกยาฟาร์มาซีนะคะ เรียนจบมาแล้วก็มาเปิดร้านเลย เราก็ไม่ได้มี connection ที่ไหนไม่ได้รู้จักใคร เจอในเว็บไซต์ผ่านทางหน้า Facebook แล้วเราก็เลยสมัครเข้าไปเห็นว่าผู้สมัครใหม่จะได้ส่วนลดเพิ่มเข้ามาด้วยความที่เราอยู่อีสานการจัดส่งไม่ต้องห่วงเลย Buymed มีการจัดส่งที่มีคุณภาพและรวดเร็ว ไม่ได้เก่งเทคโนโลยีขนาดนั้น แต่ใช้งานง่ายมาก ๆ เลยค่ะ กดเข้าไปแล้วก็สามารถ search หายา พอกดสั่งสำเร็จแล้วมันจะเชื่อมต่อกับทาง Line Official ให้ทันทีเลย แล้วก็ปริ้นใบขอยอออกมาได้เลย สำหรับร้านยาที่เปิดมาแล้วแต่ยังไม่ได้ลอง Buymed อยากให้ลองดูเพราะนอกจากยาที่มีคุณภาพของเขาแล้วนะคะ เขามีทั้งโปรคุ้ม และยังมีคูปองส่วนลดมีของแถมอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ